ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับ ต่อจากคลิปก่อนหน้านะครับ ซึ่งผมนำเสนอเรื่องของน้ำมันรถไฟนะฮะรถไฟไปเติมน้ำมันที่ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็พามาดูให้เห็นกับตาเลยนะฮะว่ารถไฟไทยเนี่ยเขาเติมน้ำมันกันยังไงนะครับแล้วก็เติมแบบไหน นะฮะใช้น้ำมันยี่ห้ออะไรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาเฉลยให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ นี่ก็คือลักษณะการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงของรถไฟนะครับ ซึ่งดูๆแล้วก็ ไม่ได้ต่างจากการเติมน้ำมันของรถยนต์ที่ปั๊มน้ำมันทั่วไปนะฮะก็จะมีหัวจ่ายนะครับที่เสียบเข้าไปบริเวณ ถังน้ำมันนะครับ ซึ่งจะมี ฝาถังน้ำมันนะฮะรองรับอยู่นะครับ สำหรับรถไฟนะก็จะมีรถดีเซลรางแล้วก็หัวรถจักรนะครับสำหรับรถดีเซลรางก็จะมีหลายเครื่องหน่อยนะฮะและบริเวณนี้ก็คือถังน้ำมันของรถไฟนะครับ ซึ่ง รถไฟรุ่นนี้นะครับมีความจุของถังประมาณ 450 ลิตรนะครับ ซึ่งเป็นรถดีเซลราง รุ่นเก่านะครับ ซึ่งรถ 1 คันเนี่ยจะมี 2 เครื่องยนต์นะฮะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาจะเสียบหัวจ่ายน้ำมันไป 2 หัวนะครับ และนี่ก็คือตู้จ่ายน้ำมันซึ่งจะมีมิเตอร์นะครับ เป็นตัวเลขแบบอนาล็อกนะฮะตัวเลขนี้ไม่ได้แสดงจำนวนเงินนะฮะแต่ว่าแสดงเป็นจำนวนลิตร นะฮะก็เป็นจำนวนลิตรที่ รถไฟเนี่ยนะครับได้เติมเข้าไปในถังนะครับ ตัวเลขก็จะหมุนแบบ ตัวเลขรุ่นเก่านะฮะซึ่งก็ ถามว่าทำไมไม่เป็นดิจิตอลแบบปั๊มน้ำมันทั่วไป เพราะว่า ก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้ดิจิตอลนะฮะเพราะว่าการบำรุงรักษามันยากกว่า มันยุ่งยากกว่า แล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงกว่า ดังนั้นเป็นระบบแบบนี้นะฮะก็ ถือว่าใช้งานได้แล้วก็ประหยัดงบประมาณด้วยนะฮะ สำหรับรถดีเซลรางนะครับรุ่นนี้นะครับก็จะพ่วงมาด้วยกัน 4 คัน เพราะฉะนั้นนะฮะจะมีรถที่มีเครื่องยนต์อีก2คัน คันละ 2 เครื่องนะฮะ ก็เดินมาทางชุดที่2นะฮะก็จะเห็นมีการ เสียบหัวจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงไปนะครับ แล้วก็ จะมี หน้าปัดที่บอกจำนวนลิตรนะฮะ อันนี้น่าจะตัดแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำมันน่าจะเต็มแล้วนะฮะ นะครับสำหรับ น้ำมันรถไฟนะครับ หลายคนสงสัยว่าน้ำมันรถไฟเนี่ยเขาใช้น้ำมันยี่ห้ออะไรนะฮะคำตอบก็คือเป็นน้ำมันของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะฮะเหตุผลที่ใช้น้ำมันของปตท.ก็เพราะว่าปตท.เนี่ยเดิมทีนะฮะเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับ หรือว่า เป็นการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยนั่นแหละนะฮะ
300 น้ำมันเชื้อเพลิง
ในสมัยก่อนนะครับ ซึ่ง ก็เป็นหน่วยงานของรัฐด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้น รถไฟก็ เติมน้ำมันของปตท.ส่วนปตท.นี่ก็เช่าที่ดินของการรถไฟนะฮะทำสำนักงานใหญ่เหมือนกัน <laughs> นะฮะเป็นระบบเขาเรียกว่าผลประโยชน์ต่างตอบแทนนะฮะพึ่งพาอาศัยกัน นะฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งประจำอยู่บริเวณสถานีนะฮะเรียกว่าพนักงานเติมเชื้อเพลิงนะฮะก็คอยดูแลเรื่องการเติมน้ำมันให้กับ ขบวนรถไฟนะฮะที่มาสุดปลายทางที่สถานีนครราชสีมาหรือว่าขบวนรถที่วิ่งผ่าน สถานีรถไฟนครราชสีมานะครับ สำหรับเรื่องของน้ำมันเนี่ยเวลาเติมเสร็จแล้วคนขับรถไฟจะต้องลงมาจ่ายน้ำมันด้วยตัวเองไหมนะฮะคำตอบก็คือไม่นะฮะเพราะว่า เดี๋ยวการรถไฟนะจะดูแลรับผิดชอบนะฮะน้ำมันที่เติมเข้าไปในขบวนรถไฟนะฮะพนักงานขับรถไฟ ไม่ได้มีหน้าที่จะต้องมาจ่ายเงินนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับก็พนักงานรถไฟมีหน้าที่เพียงแค่ตรวจสอบนะครับว่ามีการเติมเชื้อเพลิงเข้าไปในขบวนรถนะครับจริงหรือไม่นะครับมีการเติมเข้าไปจำนวนเท่าไหร่แล้วก็พนักงานขับรถไฟนะฮะก็จะต้องเซ็นชื่อกำกับไว้นะครับบริเวณ ที่เติมเชื้อเพลิงนะฮะ ในเอกสารที่การรถไฟได้จัดเตรียมไว้ให้นะฮะหลังจากเติมเชื้อเพลิงเสร็จแล้วนะครับขบวนรถไฟก็จะเคลื่อนออกจากจุดเติมเชื้อเพลิงเพื่อนำขบวนรถไฟที่เติมเชื้อเพลิงเสร็จแล้วเนี่ยนะครับไปเก็บ เข้าไปเก็บในโรงงานนะฮะเพื่อเตรียมพร้อมนะครับที่จะนำออกมาให้บริการในรอบต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็พาเพื่อนๆนะครับมาชมนะครับการเติมน้ำมันรถไฟแบบ จะๆจริงๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ